สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ NoPee แล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่นเกมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Overwatch นะครับมันอยู่ในช่วง beta ผมก็ได้ลองมาเล่นดูปรากฏว่าสนุกมากเลยผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมันนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมรอคอยเหมือนกับทุกคนรอคอยแล้วก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนทุกคนด้วยนะครับแล้วถ้าอยากดูผม live stream Overwatch นะครับก็เชิญไปตรวจดูที่ Facebook Fanpage ของผมนะครับเวลาผมไลฟ์ผมก็จะไปโพสต์ลงตรงนั้นนะครับว่าผมไลฟ์แล้วโอเคนะครับผมหวังว่าทุกคนก็จะสนุกนะครับไปเลยครับ ตูลูตูรันตูรัน
Attackers incoming. Stop the payload.
ตาย ตาย ขำเฮียนั่นโดนจับอืมโอ้ย skill เฮียนี่ ปิ้งปิ้งปิ้งกระเด็นโดน
No one can hide from my sight.
แล้วแม่งก็ cap ได้ไอ้สัตว์หกนาทีไหม
The payload has reached the checkpoint.
ขี้โกงมาตัวกูไอ้เหี้ยตายแล้วกูก็ฮิวตัวเองขำอยู่ตรงนี้ทั้งวันทั้งคืน เราจะแคมป์อยู่ตรงนี้เว้ยแชทเราจะไม่ไปไหนเว้ย จนกว่าเวลาแม่งจะหมดแล้วเราก็จะชนะ ขำๆเพราะตัวนี้แม่งโกง
My ultimate is charging.
ตายห่า
Keep it up. My ultimate is charging. No one can hide from my sight.
Achievement อะไรวะ กูได้อะไรวะ Can't touch this. รถแม่งค่อยๆถอยไปเรื่อยๆเฮีย
My ultimate is ready. Let's work together.
<laughs>
Sniper detected.
Sniper อย่างนั้นกูเห็นละ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ เออเต็มเต็มเย็ดแม่ หัวควยมาก กูต้องไปใกล้กับแม่งกว่านี้แล้ว ต้นตีนจริง มันยังดันไม่ได้ใช่ไหมโอเค ไอ้เหี้ยแม่งดันได้ละแม่งดันได้ละไอ้สัตว์ ไหน ขำไหม ขำไหมแชท มากูแห่ขังหมากมั่งไอ้สัตว์ มามามากูโกง มากูขี้โกงมาก
No one can hide from my sight.
กูโกงครับกูขี้โกงครับกูรู้ตัวครับกูขี้โกง กูขี้โกงมากครับ
Rocket barrage incoming!
กูจะเสียเปรียบเนี่ยเฮียมองไม่เห็นเลยแม่งเห็นกูก่อนละ ค่อยๆไปแห่ขันหมากแม่แม่แห่ใครแต่งงานกันหรือเปล่าคะใครบวชหรือเปล่าไม่ใช่กูละกันไอ้สัตว์เนี่ยมาบอกว่ากูบวชไอ้แชทสัตว์แชทไม่ใช่ไม่ใช่ วีวีวี ถ้ามี Tracer มาระเบิดเราอ่ะจะซวยเราตัดเลยแต่แม่งเหมือนไม่มีเล่น Tracer เลยว่ะเฮ้ยมีมีตัวหนึ่งมันเลิกแล้ว
It's
ชนะไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
Thirty seconds remaining.
ยอมแพ้ยอมแพ้ซะเถิด พวกคุณจงยอมแพ้ผมซะเถิด กูแปลงร่างไอ้สัตว์
Oh, super.
ตัวไหนแม่งยิงกูอยู่วะไอ้เหี้ย มาโท ติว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 เฮ้ยไม่โดนเอ้ย จีจีโคตรขี้โกงเลย Bastion ขี้โกงเหี้ยๆเลย โคตรขี้โกงไอ้สัตว์ไม่มีใครสู้แม่งได้ร้อยกูตั้งไงร้อยตั้งป้อมเห็นปะ ขี้โกงไหม ไม่มีใครจัดการมันได้ โกงสัตว์
Epic.
That's more like it.
ขอเลิกกันนี้กันนะก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาดูผมไลฟ์กับเกม Overwatch ในเกมนี้นะครับก็ขอบคุณนะแล้วก็ถ้าอยากให้ช่องเราโตเร็วกับการไลฟ์อย่างนี้เล่นแบบสดๆก็ช่วยแชร์ไลฟ์นี้ไปให้เพื่อนๆท่านทุกคนดูนะครับเราจะได้โตขึ้นนะขอบคุณมากเลยครับทุกคนผมต้องไปแล้วฝันดีครับทุกคน Good night เราจะมาเจอกันใหม่ใน Overwatch สนุกมากไปแล้วเพียว